สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ ป้าธนาคาร หนึ่งพันค่ะ หนูอยากเป็นนางฟ้า ป้าโซเฟียหนูอยากเป็นนางฟ้าค่ะ
เรียกป้าเหรอคะไม่เอาอ่ะไม่ทำให้อ่ะ
งั้นหนูเรียกพี่ก็ได้ค่ะ
ไหน
พี่โซเฟียคะหนูอยากเป็นนางฟ้าค่ะ
โอ้จ๋าเพราะมากเลยนะคะเหมาะที่จะเป็นนางฟ้ามากเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะเป็นนางฟ้านะคะ ก็ต้องทำให้หน้าของเด็กน้อยท่านนี้นะคะ หน้าแบบวิ้งวังนะคะ เนื่องจากเป็นการแต่งหน้าเด็กนะคะ อย่าใส่เยอะค่ะ ขอวิ้งวังวิ้งวังพอน่ารักนะคะ shading highlight ไม่ต้องนะคะ ขอแป้งนะคะอะมองค่ะนะนี่อ่าให้เขาดูหน่อยว่า แต่งเป็นนางฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไง นี่ปัดแป้ง นางฟ้าสวยไหมคะแตงโม
สวยค่ะ
สวยค่ะ แล้วแตงโมสวยไหมคะ
อืม
<laughs> สวยค่ะ นี่ อืม เดี๋ยวพี่โซเฟียนะคะ มีชุดนางฟ้าให้แตงโมใส่ด้วย <laughs> เอาละค่ะแตงโม ตอนนี้หนูเป็นนางฟ้าที่น่ารักมาก หนูพร้อมที่จะไปใช้คาถาวิเศษหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ว้าว อ่ะ นี่คาถาของหนูนะคะ ไปกันเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อาแจ็คคะหนูเป็นนางฟ้า หนูจะเสกให้อาแจ็คเป็นม้า
โอ้ย
อานู หนูเป็นนางฟ้า หนูจะเสกให้อานูกลายเป็นม้า โอม หนูเป็นนางฟ้า หนูจะเสกให้ทุกคนเป็นคนสวย โอมเพียง